สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เที่ยงนี้นะครับผมจะมาอัปเดตของราคา bitcoin ตลาดโลกนะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับผมก็ผมเทรดตลาด forex นะครับผมนะครับตลาดแลกเปลี่ยนตราระหว่างประเทศนะครับผมก็ท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถสมัครกับผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็น bitcoin นะครับผมหรือค่าคู่เงินสกุลเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หุ้นนอกนะครับผมหรือว่าคริปโตนะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกทองคำนะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถ เปิดบัญชีกับผมได้นะครับผมเป็นตัวแทนเป็น ไอ บี ของโบรกเกอร์ Exness นะครับเพื่อนๆก็อัตราส่วนหรือว่า leverage หนึ่งต่อ สองพัน นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟของราคา bitcoin นะครับผม นะครับ low สุดของ bitcoin นะครับผมวันนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์นะครับผม high สุดก็คือสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับผมเข้าไปดูของกราฟนะครับกราฟ time frame ของ มันนะครับผม time frame ของมันถ้าเกิดว่าคนไหนที่ใช้เส้น stochastic นะครับผมหรือว่าเส้น Stoch นะครับพูดง่ายๆนะครับผมก็แนวนี้นะครับ แนวตรงนี้นะครับผมเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับยังยังไม่อ่าเส้นมันนะครับผมเส้นมันนะครับก็คิดว่ายังลงได้อีกนะครับเพื่อนๆนะครับลงได้อีกนะครับจนลงจนมาถึงแบบนี้นะครับจนเปลี่ยนทิศทางกลับไปนะครับเส้นสีสีเขียวตัดขึ้นนะครับแล้วต่อจากนี้ไปก็ยาวๆนะครับจะขึ้นไปนะครับก็เหมือนตรงนี้นะครับตัดขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ตัดขึ้นไปนะครับผมยาวแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเราโชคดีสักหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าโซนราคาที่เราอยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ตรงนี้นะครับนะครับอาจจะ test ขึ้นไปยาวเป็น หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับผมก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆก็ ผมจะพาไปดูครับของ time frame week นะครับ time frame เดือนลงได้อีกนะครับเพื่อนๆแต่ลงมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดโชคดีอาจจะ sideway ออกข้างโดยที่ราคาไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์นะครับผมก็จะดีมากนะครับจะ sideway อยู่แบบนี้นะครับเลื้อยออกไปด้านข้างนะครับไม่ต้องลงมาแบบนี้นะครับดิ่งเลื้อยออกไปแบบนี้นะครับแสดงว่าราคาก็จะเคลื่อนที่อยู่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ดิ่งแบบนี้นะครับอาจจะเคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่แบบนี้นะครับสร้างฐานใหม่นะครับก่อตัวแล้วก็ดึงขึ้นไปดันไปสูงนะครับก็เหมือนกับการสร้างตัวสร้างฐานอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้นะครับขอให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ลงดิ่งแบบนี้นะครับแต่ขึ้นไปก็ชูดขึ้นไปนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับนะดูครับของ time frame week นะครับ time frame week นะครับก็ราคานะครับผม week นี้นะครับได้ต่ำจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะผม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับถ้าเป็นของไทยก็อยู่ประมาณเก้าละเก้าแสนบาทนะครับเพื่อนๆแล้วก็ได้ทำจุดดึงกลับนะครับเพราะว่ากราฟ week นะครับผมมันพร้อมที่จะขึ้นนะครับเส้นตัดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนี้ไปก็จะขึ้นนะครับก็ให้มาดูลักษณะโซนนี้นะครับผมตัดขึ้นนะครับยกขึ้นนะครับแสดงว่าแท่งเทียนก็จะยกขึ้นนะครับมีแรงซื้อเกิดขึ้นมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีแรงซื้อเกิดขึ้นมานะครับผมแสดงว่าใน week นี้นะครับก็มีโอกาสที่จะยกขึ้นไป สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆอ่าหรือว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับแต่ภาพรวมก็ยังลงอยู่นะครับกราฟเดือนนะครับดังนั้นแล้ว time frame ของ day นะครับ time frame ของ day นะครับผมผมคิดว่าราคาก็ยังขึ้นนะครับผม แท่งนี้นะครับตัดขึ้นแล้วนะครับผมยกตัวสูงขึ้นนะครับนั่นหมายความว่า กราฟข้างบนนะครับก็จะยกตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกันตรงนี้นะครับขอปิดให้เป็นดึงเป็นสีเขียวนะครับยกไปแท่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับหวังว่าคง rebound ขึ้นไปนะครับส่วน time frame ของ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ นะครับก็แท่งนี้นะครับได้ยกตัวสูงขึ้นนะครับตาม price action หรือเปล่าแท่งต่อไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญคือเส้นสีแดงตัดสีเขียวตรงนี้นะครับตัดแล้วนะครับตัดขึ้นนั่นหมายความว่าจะยกตัวสูงขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เส้น stochastic นะครับก็ไม่ได้ลงต่ำสุดนะครับก็สามารถดึงขึ้นกลางอากาศได้นะครับส่วน time frame ของชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ time frame ของ เอช หนึ่ง นะครับผมได้ยืนยันเป็นขาขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้ครับตัดขึ้นเรียบร้อยนะครับอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับต่อไปก็จะยกตัวสูงขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ดึงขึ้นไปนะครับอยู่เหนือระดับอ่าตรงนี้นะครับราคาตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับเพื่อนๆแล้วก็เส้นนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ เอช หนึ่ง นะครับเพื่อนๆลอง ลองทีครับดูนะครับผมจะไปแบบเร็วๆนะครับเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมทำไว้ดูเองนะครับเพื่อนๆข้อแนวนี้นะครับก็หวังว่าราคาจะขึ้นไปได้นะครับส่วน time frame ของ สามสิบ นาทีนะครับก็แนวต้านจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์นะครับผมแล้ว ตอนนี้นะครับไม่แวบมาดูพอร์ตเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้บวกอยู่ห้าร้อยสี่สิบแปดดอลลาร์นะครับ มาดู time frame ของ สิบห้า นาทีนะครับก็ยังขึ้นได้นะครับผมยังยังขึ้นไม่สุดนะครับก็มีอาจยกตัวสูงขึ้นได้บ้างนะครับถ้าเกิด time frame สิบห้า นาทีนะครับตัดตัวสูงสูงขึ้นนะครับก็ราคาก็จะขึ้นไปนะครับเส้นสีแดงตรงนี้มาตัดสีเขียวนะครับก็จะยกตัวสูงขึ้นไปนะครับไปตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ดึงลักษณะไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่คือกราฟของ bitcoin ถ้าเกิด bitcoin ไปนะครับทุกตัวก็จะวิ่งตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับก็โอเค time frame ของ เอ็ม อาร์ นะครับมีโอกาสย่อตัวลงกลับมานะครับก็ sideway อยู่ในกรอบนะครับแนวรับจะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนแนวรับโซนนี้นะครับแนวรับตัวนี้ทุบไม่หลุดนะครับทำไส้ดึงขึ้นกลับนะครับจะอยู่โซนนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับหวังว่าวันนี้จะขึ้นกลับไปเล่นกรอบบนที่ราคาเมื่อคืนนะครับแบบนี้นะครับผมโอเคผมนำมาฝากคลิปสั้นๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับหากสนใจลงทุนหรือว่าเทรดเกี่ยวกับ forex นะครับสามารถ ทักหาผมได้หรือสมัครผ่านลิงก์ที่ผมแนะนำได้นะครับเพราะว่า ข้อดีของโบรกเกอร์นี้ก็คือถอนเร็วฝากเร็วนะครับส่วนเล่นกำไรขาดทุนเนี่ยต้องต้องพิจารณากันเอาเองนะครับต้องฝึกฝึกกันเอาเองนะครับผมก็มีบัญชีทดลอง demo หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ให้เราสามารถฝึกเทรดได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะเว็บไปดูของราคา dogecoin ให้นะครับถ้าเกิดว่า โอเคผมจะมาดูราคาของ dogecoin นะครับตอนนี้ภาพรวมของตลาดนะครับ dogecoin บวกนะครับแต่ดู bitcoin ลงนะครับแนวรับจะอยู่ที่สำคัญนะครับผมก็โซนก่อนหน้านี้นะครับก็ที่สำคัญมากก็คือห้าบาทนะครับห้าบาทขึ้นไปนะครับทุบลงมาห้าบาทแล้วดึงขึ้นไปนะครับ sideway ลงนะครับ sideway ลงนะครับผมนะครับจนสร้างฐานใหม่ห้าบาทตรงนี้นะครับเพื่อนมาดูนะห้าบาทซ้ายกับห้าบาทขวานะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับนะครับดูโซนนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือแนวรับที่สำคัญก็ทุกคนในเมื่อเล่นกราฟเขารู้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เขาก็ต้องมารับแบบนี้นะครับแต่เราทำไงได้นะครับเราไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ทุกคราวนะครับอยู่แนวนี้นะครับเพื่อนๆดังนั้นแล้วนะครับ dogecoin นะครับผมก็ถ้าเป็นแนวรับที่สำคัญก็จะอยู่แนวนี้เดิมนะครับแต่อย่าหลุดนะครับถ้าอย่าหลุดก็คือลงมาสองบาทนะครับเพื่อนๆนะครับลงมาสองบาทนะครับอยู่แนวนี้นะครับอยู่แนวนี้ก็พอแล้วนะครับพอใจแล้วนะครับผม ห้าจุดสองสอง นะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็น low เดิมนะครับ low ใหม่นะครับก็หวังว่าอย่าให้เกิดขึ้นนะครับดูโซนนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือกราฟของ Dogecoin นะครับผมพิเศษให้อ่าราคากราฟของ Dogecoin นะครับอ่าดูแนวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแนวรับที่สำคัญแล้วก็จะเป็นแนวต้านนะครับผมแนวอดีตเคยเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับผมจนสองบาทไม่ผ่านนะครับเมื่อผ่านไปแล้วเมื่อลงกลับมาก็จะกว่าจะลงผ่านสองบาทก็ต้องรับกันใหญ่นะครับผมนี่คือกราฟของ Dogecoin นะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมทำคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มเทรด forex นะครับหรือเกี่ยวกับการพูดคุยของผมนะครับก็สามารถทักหาผมได้นะครับหรือว่าติดตามผมได้ในเพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ลุ้น Dogecoin นะครับผมไปที่ราคาแปดบาทนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ